มืองมาสู่ลูกหลานได้วิชาจนเก่งกล้ามาโชว์เอกลักษณ์ของไทย
กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการของทุกท่านครับมวยดีวิถีไทยครับคู่แรกผ่านไปครับผลงานอันยอดเยี่ยมของกะเหรี่ยงไทยที่ชนะแบงค์ชาติ คู่ที่สองครับมาดูครับ อนาคตไกลอนาคตดีอีกเช่นเดียวกันนะครับมวยสร้างในสายศึกของมวยดีวิถีไทยครับสายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิหรือว่านายกหนุ่มสารยาครับเจอกับเสือภูเขากอเพชรสุทธิพงศ์
สองช่องทางในการติดตามนะครับนั่นก็คือช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดรอไว้เลยครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับแอปพลิเคชันของพรายทีวีครับดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับเหมือนชิดติดขอบเวทีครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มี delay ด้วยครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับสายนครหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิครับ ลูกศิษย์ของคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับ แล้วก็ได้เสียประมวลเสียประมวลหจก.กุ๊บกุ๊บ เป็นผู้ให้การสนับสนุนแล้วครับเสียประมวลเป็นอดีตนักมวยเก่านะครับคมศิลป์ปอเมืองยางครับ สายนครครับ ดาวรุ่งดาวโรจน์อนาคตดีวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ มีคุณสมจิตคุ้มแว่นเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะยอดเพชรเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตสารายาครับ ส่วนทางด้านของเสือภูเขากอเพชรสุทธิพงศ์ครับ ก็มาด้วยกันกับทางด้านของก้าเรียงไทยนะครับ ดาวรุ่งวัยสิบห้าปีจากอมก๋อยเชียงใหม่ครับมีคุณการนิติ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีเพชรภาคภูมินะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอเพชรสุทธิพงศ์ที่อมก๋อยเชียงใหม่ครับ
ขอบพระคุณนะครับข้าวเกลียบกุ้งฟูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำนะครับเหมาะกับทุกเทศกาลสังสรรค์ครับอร่อยครับแล้วก็ ไม่ว่าจะ เป็นงานสังสรรค์ในครอบครัวเพื่อนฝูงอย่าลืมนะครับข้าวเกลียบกุ้งฟูชิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำครับมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับเพราะว่าใช้การอบแทนการทอดนะครับ สนใจสินค้าก็โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ครับ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม ขอบพระคุณคุณบุญเจริญยั่งยืนครับผู้จัดการใหญ่บริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดและก็ขอบพระคุณครับบริษัทห้าห้าห้าโปรผู้แทนจำหน่ายลิดดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ให้ความหรูหราสะดวกสบายระดับ เอส ยู วี ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเป็นเจ้าของริดดาร่าได้แล้วนะครับวันนี้ที่สุขาภิบาลห้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
นะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกการสนับสนุนแล้วครับขอบพระคุณทุกสินค้าสนใจลงโฆษณาก็ติดต่อมาได้ครับที่บริษัทมวยดีวิถีไทยของเรานะครับ รูปร่างนี้ได้กันเลยครับซ้ายกับขวานะครับ สายนครลูกศิษย์ของยอดขุนทัพ ปั้นมาตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนแล้วครับแล้วก็นี่คู่บารมีครับของมวยดีวิถีไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเขาต่อยอยู่ในรายการมวยดีนะครับเป็นประจำนะครับ ล่าสุดไปต่อยในรายการสกิทเมืองนนท์มาครับ ชนะหนึ่งสยามกวยบางคอนแหลมนะครับในขณะที่เสือภูเขาสองไฟล่าสุดของเขาชนะน็อกยกสี่ซับสยามแล้วก็ล่าสุดน็อกใจรักสอประวัติเมืองที่นี่แหละครับ
สาดแข้งขวาครับฟอร์มกำลังดีขึ้นมานะครับ เสือภูเขา ก็ลงจากเขาจริงๆนะครับหมดยกที่หนึ่งครับ เนี่ยครับที่มาของความอร่อยนะครับคุณบุญเจริญยั่งยืนนะครับจากข้าวเกรียบกุ้งฟูชิครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับรวมไปถึง โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับอยากได้รถสวยๆทุกรุ่นของโตโยต้าต้องคิดถึงโตโยต้าเคมอเตอร์เท่านั้นครับนี่คือศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับยี่สิบเอ็ดสาขาสิบเก้าศูนย์บริการครับกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลบริหารงานโดยตระกูลสมภพรุ่งโรจน์นำโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์กับโตโยต้าเคมอเตอร์โทรศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้า
เอาละครับใกล้ที่ไหนไปสาขานั้นเลยครับตามต่อครับบนเวทีนะครับ สายนครนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยประมวลครับ ผมสินป้อเมืองยางครับ อดีตนักมวยเก่านะครับเสี่ยประมวลสายทั้งแถบนะครับสายทางเดียวด้วยครับสายนครนะครับสุดยอดจังหวะฝีมือครับ อ่าค่ายสกสวยยิ้มอ้าวโดนหมัดขวาของเสือภูเขา ทำท่าจะแกว่งนะครับ ต้องขวาไว้เลยครับสายนคร อ่าเสือภูเขาก็ต้องบอกว่ามาแบบแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ มาด้วยกันกับกะเหรี่ยงไทยครับวันนี้มาหลายคนด้วยครับ จากกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับ
มาสร้างจังหวะกันใหม่นะครับ กองเชียร์หัวใจจะวายครับกองเชียร์ของสายนครเอามีหมัดหนึ่งสองมาอีกแล้วนะครับเสือภูเขาครับ ขยับเข้าไปครับจะต่อยมีต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับ แข้งซ้ายของสายนครครับ ดักหวดเอาไว้ ขยับเดินนะครับเตะขาครับ ก็พยายาม พยายามทุกอาวุธนะครับแม่จังหวะนี้จะฮุกซ้ายโดนแข้งของสายนคร
เอาละครับเย็นไม่ได้แล้วครับทางด้านของสายนครต้องออกแล้วครับ สถานการณ์นั้นบังคับให้ออกครับถึงตัวครับวงในรัดล็อกสะพายแร่งเอาไว้ครับจับแบบนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับดันเข้าเชือกเหน็บด้วยเข่าขวาครับทางด้านของสายนครนะครับบนเวที ผู้ชี้ขาดสุนทรศรีบัวลาครับ แยกออกมาขยับเดินเหมือนเดิมครับ เสือภูเขานะครับ ก็เรียกว่าไม่แตกต่างกับทางด้านของกะเหรี่ยงไทยเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าซ้อมด้วยกันนะครับ ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์คนดูแลการฟิตซ้อมก็ชุดเดียวกันทั้งหมด เอาละครับอยู่ที่วงใน อ่าสายนครแยกออกมาครับ สายทางเดียวแล้วครับอะไรนี้ตั้งรับจับทางครับ ออกไม่ออกครับแข้งซ้ายครับถึงตัวอีกแล้วครับหมัดขวาล้วงท้องตัดลำตัวแข้งซ้ายคืนไปเอาละครับถึงอาวุธโดนหมัดทางด้านของซ้ายนครครับ โดนหมัดนี่เรียกว่าปัดไปปัดมาแล้วครับ อ่าเหมือนรถวิ่งอยู่บนถนนและฝนตกหนักอย่างนั้นแหละครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ จะถึงตัวครับ อายุยังไม่เยอะนะครับทางด้านของซ้ายนครครับ แต่ว่าโตเร็วแล้วครับอะไรนี้จากสามพรานนครปฐมนะครับ สายนครก็คือเป็นมวยซ้ายครับนครก็คือนครปฐมนั่นแหละครับ ได้ใจความนะครับมาไม่ถอยแล้วครับทางด้านของซ้ายนครช่วงท้ายๆปลายยก เดินเข้าไปแข้งซ้ายครับแล้วก็ถึงตัว วงในเนี่ยครับทางขาไว้ยังตีกันไม่ได้
แยกมาครับ สุนทรศรีโบลาครับเป็นฝ่ายเดินบ้างนะครับหลังจากที่โดนหมัดนะครับโอ้ปล่อยให้เสือภูเขาเดินต่อยหมัดครับเอียงไปเอียงมาเหมือนกันครับสายนคร ฮุกซ้ายครับหมดยกครับพักอีกแป๊บเดียว
นี่แหละครับมาดูภาพช้าครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดนะครับมานี่แหละสายนครกับเสือภูเขา สายนครต้องซ้ายลูกเดียวนะครับขวาไม่เอาอะนี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ เลขานะครับชูชีพตรีโภคานี่ท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องน้ำใจหัวใจนี่สุดยอดเอ้า แล้วก็อีกท่านหนึ่งป๋าเปียกนะครับคุณปัญญาทองไทยจากโอเชียนงามวันยี่สิบสองด้วย
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับรวมไปถึงขอบคุณยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายแล้วก็ยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ครับเดินเตะแล้วนะครับ สายนครครับเตะพับในโดนแข้งขวาโต้จากเสือภูเขาครับถีบซ้ายหมัดซ้ายตรงของสายนครขวางเอาไว้ครับทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยก
อ่านั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเห็นแวบๆนะครับ หัวหน้าคณะคุณสมจิตคุ้มแว่นครับ ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้น้ำด้วยตัวเองนะครับขึ้นไปกำชับกำชาให้เดินนะครับเสียประมวลนั้นอยู่ด้านล่างครับ เป็นนักมวยในสังกัดของ สกสวยยิมนายกหนุ่มสารยาคนเดียวครับที่ใช้สีเสื้อหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะครับสนับสนุนครับเอาละครับ ทางด้านของเสือภูเขาครับไฟที่สามของเขาในรายการมวยดีวิถีไทยแห่งนี้นะครับ ที่ผ่านมาน็อกมาตลอดครับชนะน็อกยกสี่ซับสยามแล้วก็ล่าสุดน็อกใจรักยกสองครับ อ่านะครับสายนครเดินขยับคู่แล้วครับศอกนำเข้าไปแข้งซ้ายเอาละครับไม่ถอยแล้วครับสายนคร
มีปลิปๆนะครับใต้ตาขวานะครับทางด้านของเสือภูเขาครับ แยกออกมาครับ เริ่มมั่นใจในแข้งซ้ายแล้วนะครับตอนนี้เดินสาดแข้งแล้วครับเตะซ้ายเข้าไปครับสายนครถีบเอาไว้ครับเสือภูเขาโดนซ้ายของสายนครครับ ขยับไปต่อครับ เตะซ้ายอีกทีนึงครับเสือภูเขาแม่เดินต่อยน่าจะดีกว่าครับเสือภูเขาครับ เตะขวาไปก่อน ถีบซ้ายอันโดนแข้งของสายนครอ่าสายนครเอาจะโดนเตะพับในครับ
แม่ถ้าออกก่อนดีนะครับเสือภูเขาเอาต่อยขวาเออมันไม่ต้องถอยถอยเดี๋ยวรับแข้งเอาเสือเสือมันมันต้องมันต้องสู้ต้องบุกต้องบุก
เอาละครับสายนครนะครับ อ่าหันมาต่อยเกมรับนะครับเกมที่ตัวเองถนัดแหละครับแต่ว่าพอโดนหมัดในทำท่าจะแกว่งไปแกว่งมาครับ โอ้โห หลายตลบแล้วนะครับสำหรับคู่นี้สายนครเดินหรือไม่เดินครับเท่านั้นแหละครับ เสือภูเขา อ่าเนี่ยครับถ้าถอยโดนแข้งซ้ายครับ ได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับอยู่ที่ว่าใครเดินนะครับ
เดินต่อยก็ดีอยู่แล้วนะครับเสือภูเขาออกมาถอยครับโดนแข้งซ้าย พยายามจะต่อยขวาลำตัวครับโดนคล้องได้ครับคล้องได้ก็ยังตีกันไม่ชัดเจนทั้งคู่นะครับวงในครับ สุนทรศรีบัวลาครับแยกออกมาครับ ใครจะเดินใครจะถอยครับเป็นสายนครเดินเข้าหาครับมาศอกซ้ายหน้าของเสือภูเขาครับอ่ะออกแข้งซ้ายหน้า ขยับไปต่อนะครับ อ่าละครับก็เริ่มผ่อนๆกันหน่อยนะครับนี่เพิ่งครึ่งทางเองครับยังเหลืออีกเต็มๆตั้งสองยกครับถ้าเกิดยังอยู่รอดปลอดภัยถึงตรงนั้นนะครับ อ่าในไม่ชัดเจนครับแยกออกมาสู้กันที่วงนอกดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นแข้งจะชัดเจนยิ่งกว่า อ่าจับจับอีกตีเข่าซ้ายครับเข่าซ้ายครับอ่าพยายามโต้ครับเสือภูเขา
อ่า เอาละครับดูเหมือนว่าทางด้านของเสือภูเขาจะมีตำหนินะครับ ที่ใต้ตาครับแข้งซ้ายนะครับแข้งซ้ายดีอยู่แล้วนะครับทางด้านของซ้ายนครครับอ้าวเสือภูเขาสับขาพับในครับเล็มพับในก่อนครับมาหมดยกครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อ
นี่นะครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับไฟแดงซ้ายนครน้ำเงินเสือภูเขาแม่เสือก็ต่อยโต้แข้งขวาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าซ้ายนครแกซ้ายซ้ายแล้วก็เข้าใกล้ไปตลอดเลยทีเดียว
นั่นคือผลงานของทั้งคู่เลยครับในยกที่ผ่านมาเอาละครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับเช็ดเหงื่อเช็ดวัสลินออกครับ ตะลุมบอลกันต่อแล้วครับลุยกันต่อครับ คู่ที่สองทางช่องแปดของเราในวันนี้ครับคู่ที่สามทางแอปพลิเคชันของพรายทีวีครับ ยกที่สี่ครับ สามยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าถึงอาวุธถึงใจครับไปกันต่อแล้วครับก่อนชมยกนี้นะครับ แปะสายสี่ครับขอเชิญชมนะครับศึกมรดกรถสวยจ่าเจตครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับเจอกันที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาเอาละครับ ตะลุมบอลกันต่อตีกันต่อครับสุนทรศรีวราแกะแยกออกมาครับวงในนี่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนี่ยครับเดินแล้วครับเสือภูเขาอ่าซ้ายนครนี่ อ่าโดน ดันโดนเข็นเททิ้งลงไปครับ เห็นหมัดไม่ค่อยได้ครับเห็นหมัดนี่แค่เหงือก็แกว่งแล้วครับ
เอาละครับดุดันขึ้นมานะครับเสือภูเขานะครับมันก็ต้องชกให้ถูกทรงนะครับประเมินคู่ต่อสู้ประเมินพละกำลังตัวเองครับ แยกออกมาครับสุนทรศรีโบราครับเสือภูเขาน่าจะมีอัดฉีดแล้วครับเดินโอ้ต่อยขวาลำตัวครับแต่ว่าโดนล็อกเอาไว้สายนครตีเข่าครับเสือภูเขาก็พยายามตีเข่าโต้เอาเข่าขวาครับอาศัยลูกขยันครับ
เอาละครับมีเท่าไรต้องใส่หมดนะครับ พี่มีแน่ลุ้นอยู่หน้าจอครับพี่หนุ่มบางกะดีอยู่ในเวทีบักโจโคราชแล้วก็อีกหลายหลายคนด้วยกันนะครับโอ้น้อยปืนรัตนา อ่าต้องบอกว่าตอนนี้ครับโชติบางแสนแล้วก็ท่านรองสุขทัศน์พุ่มมันม่วงครับลุ้นอยู่หน้าจอนะครับ ติดตาม รายการของเราอยู่ครับอยู่ที่วงในครับตีได้ไม่ได้แม่มัดเอาไว้แล้วครับทางด้านของซ้ายนครครับ
เอานี่แหละสายนครแดงน้ำเงินเสือภูเขา เสือเสือแม่แต่เสือก็ไม่ยุบนะครับแต่ว่าทรงไม่ทรงยังเสียเปรียบนิดหน่อยอ้าวซ้ายอีกแล้ว ชักจะเตะไม่ขึ้นแล้วนะครับซ้ายเอ้าต่อยลำตัวเออต้องต่อยลำตัวให้เยอะ
คือต้องเสี่ยงที่หมัดแล้วนะครับ บันทึกของเสือภูเขาครับอย่างอื่นนี่ลำบากครับ เนี่ยครับ เดินเข้าไปหาต่อครับของมันโดนกันได้ครับอ่ะเข่าไปก่อนเข่าไปก่อนครับพยายามจะสอดในเอาเข่าเจอสายโต้ เดินต่อครับโยกเข้าไปครับเตะขวาไม่ถึงเอาลื่นเองครับไม่เป็นไรครับ อ่าเสียหลักเล็กน้อยขยับไปต่อครับเสือภูเขาครับ หมดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดนักมวยหมดอีกกองเชียร์ก็ไม่เหลืออ้าว ยังไงครับยังไงดีครับตีข่าวครับฮึดขึ้นมาสุดชีวิตแล้วครับ
อ่านะครับมีเท่าไรใส่หมดแล้วครับทางด้านของเสือภูเขาเอาแล้วครับ สายนครหวดแข้งซ้ายยาวๆครับ อ่าสายนครเนี่ยครับทุกอย่างดีหมดเพียงแต่ว่าเนี่ยครับเวลาโดนมัดแล้วครับ หน้าตาเราเราเอาการครับ แล้วก็ต่อยมวยได้นิดหน่อยสวนด้วยหมัดซ้ายครับ อ่า เนี่ยครับหมัดก็มีครับ แต่ว่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ ถนัดแข้งมากกว่าถนัดเตะมากกว่าครับวงในหนัวอยู่ที่วงในครับก็ยังตีไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ
แม่ผมจะว่าลีลาการชกของสายนครนี่ใช้ได้เลยนะครับ ฉลาดและตีนดีด้วย นี่นะครับน่าจะมีอนาคตใช้ได้ทีเดียวแต่ว่าโดนหนักๆไหวหรือเปล่านี่แหละครับเสือภูเขาแกก็ชนดีหัวใจนี่ดีมากเลยเสือภูเขา
แยกออกมาครับ ยังไม่ท้อครับ ระฆังมาซะก่อน
นี่แหละครับมาดูภาพช้าก่อนเลยสายนครกับเสือภูเขานะครับ แม่แต่ว่าสายนครก็เตะเตะแม่นเสือภูเขาก็สู้นะครับสู้ดีตลอดเลยนี่แหละครับช่องแปดนะครับทุกวันอาทิตย์ในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับต้องขอบคุณนะครับเลขาชูชีพตรีโภคาด้วย แล้วก็นายกอบตเกาะขนุนนะครับกรรมนาถชูสุวรรณที่ลุ้นรายการนี้อยู่ครับ
อ่ะนี่ดิดดาด้าแล้วครับ นำมาโชว์ให้กับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยได้เห็นแล้วครับ ใครต้องการดูตัวอย่างเดินมาได้เลยครับ เอาละครับก่อนที่จะตามยกต่อไปครับเสี่ยต่อสสศิวัฒน์ขอเชิญชมนะครับศึกโนเมอร์ซี่ครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ เจอกันที่โรงสีข้าวสายสุนีนะครับ ตำบลท่าพลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็รายการนี้มีคู่มวยดีๆที่น่าสนใจหลายคู่ด้วยกันครับอูคองกับทางด้านของสตังทองนะครับแล้วก็รุ่งเพชร เจอกับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กนี่คือคู่สำคัญสำคัญนะครับของศึกโนเมอร์ซี่ครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับออกสตาร์ทเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับที่โรงสีข้าวสายสุนีครับ ตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัด เพชรบูรณ์ครับอ่ะบนเวทีครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับคู่รองของเราในวันนี้สายนครกับทางด้านของเสือภูเขาครับ
อ่าเสือภูเขาต้องเร่งหน่อยครับ ออกหมัดหนึ่งสอง อ่าขอผีจับยัดแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ครับ ตีวงในก็ไม่ชัดเจนครับกรรมการก็ต้องแยกออกมาครับก็เป็นโอกาสให้เสือภูเขาแหละครับแยกออกมาแบบนี้ก็แข้งไม่โดนแล้วเตะขวาได้ เข่า เข่าครับ เข่าตีมาก็ตีคืนครับยังไม่ได้สร้างความแตกต่างในเกมแล้วนะครับ <laughs> ยกที่ห้ายกสุดท้ายแล้วครับหมัดแล้วครับ เสือภูเขาได้แค่ง้าง ไม่ออกครับ เตะขวาไปก่อน หมัดตามมีไหมมีไหมครับสายนครเขาพยายามจะถีบจะเตะเอาไว้
นั่นแหละครับทางด้านของเสือภูเขาความพยายามนั้นดีอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่ายังขาดบางจุดไปครับเอาละครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครึ่งทางครับของยกสุดท้ายนะครับ หมัดต้องมาครับ คิดแล้วต้องออกเลยแล้วครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะไล่จนกระดานหรือไม่ครับ หาเป้าไว้เจอแล้วครับทางด้านของเสือภูเขา ย่องเข้าไปขยับเข้าไปแต่ว่าเนี่ยครับโดนแข้งซ้ายก่อนครับ แข้งซ้ายของซ้ายนครนี่ต้องบอกว่าไว้ใจได้เลยครับดูนะครับใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับ อืมนะครับหมัดหายไปเลยครับทางด้านของเสือภูเขาครับ
อ่ะแม่สายนครเนี่ยดู มวยซ้ายนะครับกาดก็ดีด้วยนะเออเออแม่ โอ้โหกังหันฮิรันมนต์แผ่นดินทำทำท่าจะกังหันต้องลมมาแล้วเอา ไม่ถึงไม่ถึง
อ่า ฮือฮาขึ้นมาทันทีครับคณะพระป่าทั้งหลายครับ อ่า ดูครับจะมีอะไรโอ้ซ้ายนะครับ เสือภูเขาครับแม่ก็ต้องกัดฟันหน่อยแหละครับกองเชียร์อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ สายนครก็พยายามกอดเอาไว้ครับถ้าเกิดตีเข่านู่นแหละครับเข้าพรรษาครับไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์ครับหมัดดีกว่าหันไปมองทีมงาน ทีมงานก็ไม่รู้จะอะไรครับชูกำปั้นแหละครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโป้งป้างโป้งป้างหลับไหมอ่ะเตะไว้ก่อนครับสายนครโยนเข่าขวาครับเสือภูเขา
อ่า โดนหมัดเหวี่ยงเข้าไปครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่า คณะป้าป่านี่ใจแป้วเลยครับหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเหมือนกันนะครับเพราะว่าสายนครนั้นโดนหมัดไม่ได้เลยครับ โดนแล้วแกว่งแล้วครับ ไม่รู้ว่าตอนซ้อมนี่ได้ลงนวมบ้างหรือเปล่าครับ อ่าอย่างอื่นนี่หมดนะครับสายนครเนี่ยครับพอโดนหมัดแล้วก็อ่าหมดยกแล้วครับยกสุดท้าย จบแล้วครับ โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับจากกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วครับผู้รองของเราในวันนี้ดำเกิงมีศาสตร์วรชัยพุทธสอนแล้วก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ คะแนนใบสุดท้ายมาแล้วครับบนเวทีนั้นสุนทรศรีบัวลาครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของสายนครหจกกุ๊บกุ๊บสุดที่ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของเสือภูเขาไปครับ
ก็ คว้าชัยชนะเป็นไฟที่สองติดต่อกันนะครับ ทางด้านของสายนครครับยินดีกับสายนครครับ
มวยดีวิถีไทย